เปิดฟ้าผ่าดิน บารมีเทพจากมังกร
สาวงามหอมหวน
ราชสีห์เมฆนางแอ่น
งมกระดูกโปร่ง
บารมีเทพจากมังกร
กวาดล้างกองทัพ
ขี่ม้าขวางหน้า นรก
ซุนฮกเหลือกลิ่นหอม
ราชสีห์เมฆนางแอ่น
เปิดฟ้าผ่าดิน บารมีเทพจากมังกร
งมกระดูกโปร่ง
หงส์นิพพาน
กวาดล้างกองทัพ ราชสีห์เมฆนางแอ่น
นรก
ซุนฮกเหลือกลิ่นหอม
เปิดฟ้าผ่าดิน บารมีเทพจากมังกร